กราบขอบพระคุณคุณแม่เจินเจินมากๆเลยนะคะ ที่แวะเมตตานะคะป้อนผลไม้น้องบุญชูนะคุณแม่จ๋าผลไม้ออเดอร์ที่ค้างไว้แม่ควานจัดให้คุณแม่เลยนะคะ จัดเลยจ้าพ่อควาน20ตะกร้านะคุณแม่จ๋า2นะคะ4นะคะ6นะคะ8นะคะ10จ้า12นะคะ14นะคะ16นะคะ18นะคะ20จ้า20ตะกร้านะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวให้พ่อควานเอาไปให้พี่ชูเลยนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะคุณแม่จ๋า อากาศร้อนก็เข้ามาแล้วนะคะ ขอให้พี่ชูหายไวๆนะคะ จะได้ไปเข้าไปอยู่ร่มไวๆนะคะ
ผมครับกันเลยลูกเร็ว
ขอบคุณครับเลยพี่ชูแล้ว
ผมครับกันเลย
ขอบคุณครับแล้ว
ครับเร็วครับเลยเร็ว
ครับบนสูงแล้วครับบนสูงแล้ว
บนสูงครับสวยบนสูง
บนสูงครับเลย ครับแล้ว
บนสูงครับ บนสูงครับสวยครับ ครับ
จัดให้น้องทานเลยนะคุณแม่จ๋าให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะ ทางนี้ย้อนแสงไหมเนาะนะต้องวนมาฝั่งนี้นะ น้องได้ยืนทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ ช่วงกลางวันนะคะ บรรยากาศนะคะ ข้างหลังบ้านพี่ชูนะคะ ก็จะเป็นป่าเลยนะคะ เวลาน้องได้ทานจะยืนแบบฟินนะคะ รอดูนะคะ รอดูประมาณอีกสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ ว่าพ่อควานว่าเห็นบอกว่า เหมือนจะหายแล้วนะคะ แต่ก็ <laughs> เอาความแน่ใจไม่ได้นะคะ ต้องรอดูประมาณอีก2 อาทิตย์นะคะ พี่ชูว่าพ่อควานบอกว่าขมับก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ ยังต้องรอดูอาการที่ลึงนะคะ ว่าจะออกลึงอีกไหมนะคะ เพราะว่า น้องนะคะ มีอายุเยอะนะคะ ฮอร์โมนน้องก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตกนานนะคะ เดี๋ยวก็ตกหายตกแล้วหายแล้ว แล้วก็ตกอีกนะคะ มีก๊อก2ก๊อก3นะคะ ทานอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ออเดอร์จากคุณแม่เจินเจินนะคะ ที่รักนะคะและเมตตานะคะน้องบุญชูมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็อาบน้ำให้น้องกินน้ำ2 รอบ 3 รอบแล้วนะคะ เลือกทานนะคะ เลือกทานนะคะจะชอบทานของหวานคือข้าวโพดนะคะ จะเลือกทานข้าวโพดก่อนนะคะ เวลาได้ทานอร่อยใบหูกระพือตลอดเลยนะคะ อร่อยไหมคะพี่ชู ยาของเราก็ไม่มีกินแล้วนะคะเพราะว่าที่ว่ามีนะคะแล้วก็ตัดนะคะแล้วก็โดนกับช่วงหน้าแล้งนะคะหญ้าก็ไม่ขึ้นนะคะ ภาวนาให้ฝนตกสักนิดเดียวนะคะจะได้ให้หญ้าสวยนะเพราะขวัญก็นำเศษขยะนะคะเศษขยะของพี่ชูนะคะไปปกหญ้านะคะเพื่อว่าให้หญ้าขึ้นสวยๆนะคะ หญ้าก็กระเด้งกระเด้งหมดแล้วนะเพราะว่าไม่มีน้ำนะคะเข้าช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็ช่วงหน้าแล้งนะคะ แม่ขวัญต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่เจินเจินนะคะที่รักและเมตตาน้องบุญชูนะคะมาโดยตลอดนะคะขอให้คุณแม่นะคะและครอบครัวนะคะพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งหวังดังปรารถนานะคุณพ่อคุณแม่คุณแม่จ๋ากิจการการงานการเงินของคุณแม่นะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่และครอบครัวนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาด ทุกเส้นทางนะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ น้องทานเร็วนะทานเกือบหมดแล้วนะคะ นี่นะบรรยากาศด้านหลังนะคะ เป็นป่าหมดเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> บ้านพี่ชูอยู่ นี่นะคะ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ หมดยังพี่ชู ไม่ครับ พาพ่อมาขอบคุณครับคุณแม่เจนเจนกันแล้วลูกแล้ววิ่งแล้วม่อน น้อง ม่อนครับ หมดแล้วนะคุณแม่จ๋าเกลี้ยงจากตะกร้าแล้วนะคะ ออเดอร์ที่ค้างคุณแม่ไว้ก็ได้จัดให้คุณแม่แล้วนะคะ หมดแล้ว ส่งตะกร้าเลยพี่ชู ส่งตะกร้าแล้วลูกแล้ว <laughs> มีการสงสัยในตะกร้าอีกนะคะ
เก็บมาเลย
เก็บบนสูงแล้วลูกแล้วเก็บแล้ว เก็บตะกร้าให้พ่อควานแล้วนะคะ ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ครับด้วยส่งครับก่อน ส่งครับก่อนเร็ว ส่งครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับก่อนเร็วเห็น ขอบคุณครับแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะอย่างช่องน้องสีดอบุญชูด้วยนะคะรักน้องบุญชูนะคะน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ